ค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ Happy Keto Planet with Jub Jib. Welcome to my channel Happy Keto Planet with Jub Jib. Bye. หน้าตาของวอฟเฟิลอัลมอนด์นะคะ น่ากินหอมมากค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำอัลมอนด์วอฟเฟิลค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดมีเท่านี้นะคะ เริ่มต้นมีไข่สองฟอง แป้งอัลมอนด์สามส่วนสี่ถ้วย ผงฟูหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา วานิลาหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เกลือหนึ่งส่วนแปดช้อนชา น้ำตาลอิริทริทอลใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วแต่ความชอบว่าจะใส่มากหรือน้อย แล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะสำหรับเอาใส่พิมพ์วอฟเฟิลค่ะ
Ingredients for almond waffle: two eggs, three quarters of a cup of ground almonds, one quarter teaspoon of baking powder, one quarter teaspoon vanilla extract, one eighth of a teaspoon of pink sea salt, one teaspoon of erythritol, and half a tablespoon of coconut oil.
เริ่มต้นนะคะ ไข่สองฟอง เทส่วนผสมทั้งหมดเข้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้สำหรับเอาไว้ใส่พิมพ์วอฟเฟิลตอนตอนที่เราทำนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็มาวอร์มเตา รอให้ไฟเขียวตัวนี้หายแล้วเราก็เอาน้ำมันมะพร้าวทาให้ทั่วนะคะ อาจจะได้ไม่เต็มแผ่นนะคะ อันนี้ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปแล้วนะคะ ใกล้ถ้าไฟเขียวหายก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ ว้าว เอา ทิ้งไว้
And this is your almond waffle, ready to eat. Very easy and very tasty. Mmm.